รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ร่วมสนับสนุนโดย
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานมาแล้วค่ะ มาชวนคุณผู้ชมนะคะ ออกเดินทางทั่วไทยด้วยกันนะคะ ไปเช็คอินและปักหมุดกับเรื่องราวของการเกษตร วิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ ตลอดจนเรื่องราวของเทคโนโลยีและนวัตกรรมอันทันสมัย และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของนโยบายและโครงการดีๆต่างๆจากภาครัฐนะคะ แต่ว่าวันนี้ในช่วงแรกนะคะ ปุ๊กพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารต่างๆกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ To Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาอยู่กันที่จังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งเราจะพาไปดูการดำเนินการของสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเจ็ดกับการร่วมบูรณาการในการขับเคลื่อนพะเยาโมเดล จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการสร้างรายได้ของภาคเกษตร ผ่านหลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ขับเคลื่อนพะเยาโมเดล เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาอาชีพบนพื้นที่สูงในจังหวัดพะเยา ยกระดับการผลิตสินค้าการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการส่งเสริมการปรับปรุงบำรุงดิน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อการทำการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะชุมชนในพื้นที่สูงที่เกษตรกรประสบกับปัญหาและข้อจำกัดต่างๆ ในภาคการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพ เน้นการพัฒนาเพิ่มศักยภาพของเกษตรกร เพื่อให้มีความรู้ทักษะ สามารถใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สามารถบริหารจัดการด้านการผลิตได้
เดิมทีที่นี่พื้นที่ที่ทำโครงการที่นี่ทั้งหมดจะปลูกข้าวโพดจะเป็นที่ลาดชัน แล้วก็ไม่มีการปรับหน้าดินก็ปลูกไปตามสภาพ เริ่มแรกนี่ทางพัฒนาที่ดินเข้ามาช่วยในเรื่องการปรับพื้นที่นะครับ เตรียมพื้นที่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทางพัฒนาที่ดินก็ร่วมกับสวพสในการช่วยกันเตรียมแปลง เตรียมโครงสร้างในการที่จะปลูกพวกแตงกวาแล้วก็ไม้ผล ทางกรมพัฒนาที่ดินนะครับเขาจะมีการช่วยตั้งแต่นำตัวอย่างดินไปตรวจนะครับแล้วก็มีการช่วยให้ใช้สารพอดอในการปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ในการปรับพื้นที่ให้สามารถอนุรักษ์ดินแล้วก็มีการปลูกหญ้าแฝกครับนำหญ้าแฝกมาให้ปลูกเพื่อการยึดหน้าดินนะครับขุดบ่อขุดสระเก็บน้ำนะครับเพื่อให้สามารถนำน้ำลงมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่พื้นที่ดินดีขึ้นมากครับเดี๋ยวนี้ที่สังเกตว่าเวลาปลูกพืชอะไรมันก็จะขึ้นงอกงามกว่าปกตินะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ตรงที่ทำทั้งหมดนี้ปลูกข้าวโพดปีหนึ่งมันก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าถึง สี่หมื่น นะครับอยู่ที่ว่าราคาของตลาดในช่วงนั้นในปีนั้นๆด้วยครับแต่พอหลังจากกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาทำแล้วรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาปลูกไม่นานด้วยครับ
โดยกรมพัฒนาที่ดินสถานีพัฒนาที่ดินพะเยา สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเจ็ดได้ร่วมกับหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนพะเยาโมเดลส่งเสริมออกแบบระบบอนุรักษ์ดินและน้ำรวมถึงการขุดบ่อเก็บน้ำเพื่อจัดทำแปลงตัวอย่างการปลูกพืชผักภายใต้โรงเรือนส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานอาหารปลอดภัยสร้างคุณค่าสู่สังคมคุณภาพด้วยเศรษฐกิจสีเขียว
กรมพัฒนาที่ดินของเรานะคะมีหน้าที่หลักอยู่แล้วนะคะในเรื่องที่จะช่วยขับเคลื่อนนโยบายของท่านว่าการในเรื่องของการทำโมเดลของพะเยาโมเดลที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นสามเท่าภายในสี่ปีนะคะโดยเราอ่ะมีนโยบายในการที่จะต้องใช้ที่ดินให้เหมาะสมสิบห้าล้านไร่ภายในปีเจ็ดสิบอยู่แล้วนะคะส่วนตรงพื้นที่แม่ต่ำน้อยตรงนี้นะคะเราก็จะมีการเข้ามาสำรวจพื้นที่นะคะเพราะเรามีหน้าที่ในการวางแผนจัดการดินอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีสภาพพื้นที่สูงนะคะเราก็จะมาวางแผนว่าควรจะมีการออกแบบในเรื่องใดบ้างซึ่งเราก็มาทำในเรื่องของขั้นบันไดดินนะคะเพื่อลดการชะล้างพังทลายแล้วก็เก็บน้ำนะคะเพื่อที่จะให้วางแผนในการปลูกพืชค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นที่สูงเราก็มองดูว่าเครือข่ายที่เราจะบูรณาการนั้นมีใครบ้างซึ่งก็คือพื้นที่สปพสนะคะซึ่งเขามีหน้าที่ในการสร้างอาชีพบนที่สูงนะคะเราก็เลยได้มาร่วมกันออกแบบนะคะแล้วก็มาดูว่าจะปลูกพืชอะไรซึ่งเราก็เลยทำเป็นสองระบบค่ะคือการทำ land leveling ด้านล่างเพื่อที่จะให้เกษตรกรนะคะทำโรงเรือนที่จะปลูกพืชผักเพื่อสร้างรายได้ในโรงเรือนแล้วก็ที่เป็นข้างบนนะคะเราก็จะทำเป็นการปรับนาขั้นบันไดอะค่ะเพื่อที่จะชะลอน้ำแล้วก็สามารถที่จะปลูกไม้ผลนะคะเพื่อให้เขามีอาชีพที่มั่นคงนะคะ
ในส่วนของสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงนะครับเบื้องต้นก็ร่วมบูรณาการในการวางแผนในเรื่องของการออกแบบนะครับในการปรับระบบดินและน้ำนะครับที่จะให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์นะครับที่ผ่านมาก็มีการดำเนินการในเรื่องของการทำขั้นบันไดนะครับในเรื่องของการขุดบ่อเก็บน้ำแล้วก็จะมีในส่วนของการที่ขอรับการสนับสนุนในเรื่องของปุ๋ยหมักและก็สารซูเปอร์พอดอนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสารซูเปอร์พอดอหนึ่งพอดอสองพอดอสามและพอดอล่าสุดนี่คือสิบสี่นะครับอีกทั้งก็คือจะเป็นในเรื่องของปูนโดโลไมต์นะครับที่จะเอามาให้กับเกษตรกรในด้านของการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างในในแปลงนะครับก็คือเรา ให้แนวคิดให้กับเกษตรกรว่าเราเอาหลักการในการพัฒนาอาชีพโดยการทำการเกษตรแบบใหม่ โดยการใช้พื้นที่น้อย แล้วก็เพิ่มรายได้เพิ่มมูลค่าสูงนะครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆของกรมพัฒนาที่ดินสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาที่เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาและร่วมบูรณาการในการขับเคลื่อนพะเยาโมเดลอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ สำหรับวันนี้เบสและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะว่าจะพาไปติดตามมหาชนช็อตเด็ดวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรสักครู่มาติดตามค่ะ